ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ สำหรับเย็นวันที่ 10 เดือนสิงหาคม 68 นะครับพอดีมาอัปเดตของสวนทุเรียน ที่เป็นของเฮียเขานะครับ อายุครบ 5 เดือนนะครับ 5 เดือนก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนสมาชิกได้ ติดตาม แล้วก็เห็นความก้าวหน้านะครับ เพื่อ มีประสบการณ์นะครับ ในการดูสวนทุเรียนของแต่ละท่านโดยเฉพาะที่เป็นทุเรียน ปลูกใหม่นะครับ ทุเรียนต้นนี้นะครับย้อนในเรื่องของการที่ซื้อมานะครับ ซื้อมาราคาต้นละ 2,000 บาทนะครับ จากจันทบุรีหรือปราจีนบุรีไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้พอเอามาปลูกแล้วนะครับ ประมาณ 4-5 เดือน ก็เลยมาอัปเดตให้กับเพื่อนสมาชิก เพื่อนสมาชิกที่เข้ามาดู ใหม่นะครับ ขอให้ดูย้อนนะครับ ดูย้อนเดิมๆตั้งแต่คลิปแรกนะครับ ก็จะได้เห็นที่ไปที่มานะครับ แล้ววันนี้นะครับเมื่อ 4-5 เดือนครบรอบมาก็จะพามาดูนะครับ เพื่อนสมาชิก ตอนนี้ดูมืดๆดูเหมือนฝนท้องฟ้าดูเหมือนฝนจะตกนะครับ ดูเหมือนฝนจะตก <coughs> วันนี้อุณหภูมินะครับ ก็จะมีแสงแดดตอนเช้าก็ครึ้มๆนะครับ ตอนเย็นๆ16 นาฬิกาตรงพอดีนะครับ ก็ดูอากาศครึ้มๆในดูบริบทของดินนะครับ ก็เป็นการยกโคกรัศมีอยู่ประมาณสัก1.50 เมตรหรือ 2 เมตร ไม่เกิน 2 เมตรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มาดูต้นทุเรียน ดูใบทุเรียน ดูอาการทุเรียนนะครับต้นนี้คือเป็นต้นใหญ่เท่ากับต้นเท่ากับ แขนนะครับ หรือเท่ากับขวดน้ำนะครับ ขวดละ10 บาท ที่เป็นขวดน้ำทั่วๆไปนะครับ ก็ประมาณนั้น ดูสภาพของ ใบ ใบนี้จะเป็นใบที่แก่จัดนะครับ แก่แล้วล่ะนะครับ แล้วก็จะมี ยอดกำลังจะขยับนะครับ ยอดก็ขยับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ยังมีอาการของ ไม่แน่ใจว่าแพ้ปุ๋ยเคมีทางดิน หรือว่าปุ๋ย หรือว่าเป็นสารเคมีนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ก็ เกิดอาการแพ้นะครับ แพ้สารเคมี ไม่แน่ใจว่าเป็นปุ๋ยเคมี หรือว่าเป็นฉีด สารเคมีเข้าทางใบนะครับ โดยปกติจะมีอยู่2อย่างนะครับ ในเรื่องของการที่เป็นใบไหม้อย่างนี้นะครับ ก็คือ ระบบรากก็เสียนะครับ ก็จะแพ้สารเคมี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยก็ดี หรือจะเป็นน้ำหมัก หรือว่าจะเป็นอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็มีโอกาสแพ้ได้เช่นกันนะครับ ส่วนที่2ก็ในเรื่องของทางใบ บางทีอาจจะฉีดยาถี่เกินไป นะครับ ก็มีโอกาสไหม้ได้ หรือ ฉีดบ่อยเกินไปก็ไหม้หรือผสมหลายอย่างเข้มข้นเกินไปก็ไหม้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็มีโอกาสเป็นได้ทั้งทางดินและทางใบ ดูสภาพดินก็เป็นหินนะครับ ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ มีความชื้นนะครับ มีความชื้น นะครับ มีความชื้นอยู่ แล้วก็มีหินเป็นดินหินลูกรังนะครับ แต่ดูใบสภาพอยู่ประมาณนี้ครับเพื่อนสมาชิก นี่ประมาณนี้แต่ยอดตัวนี้ยังไม่ขยับนะครับ ก็ยังเป็นใบตึงๆอยู่นะครับ คราวที่แล้วเมื่อคลิปที่ผ่านไปก็จะเป็นยอดถอดออกมานะครับ ยอดถอดใบถอด แต่ตอนนี้ดูโดยภาพรวม ยังไม่มียอดอ่อนๆให้เราเห็นนะครับ เพราะว่าเข้าสู่สภาวะที่ใบแก่จัดนะครับ แล้วก็มาดูว่า อาการของ ทุเรียนเป็นอย่างไรนะครับ ตัวนี้เป็นแขนงนะครับ แขนงก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ เป็นแขนงประมาณนี้ ก็ใบแก่ก็อาจจะร่วง แต่ก็มียอดใหม่ แต่พอดูลำต้นนะครับ ก็จะเป็นใบที่เคยได้ยอดได้ใบมา แล้วก็แก่จัดนะครับ เป็นยอดที่ใบ บางยอดก็เป็นใบเพ บางยอดก็เป็นใบแก่จัด แต่โดยภาพรวมนะครับที่เป็นใบแก่เนี่ย มักจะเห็นเค็มอย่างนี้ไม่แน่ใจน่าจะ ถ้าเป็นแพทเทิร์นอย่างนี้นะครับ ตามที่มีประสบการณ์ก็คือเค็มปุ๋ยนะครับเค็มปุ๋ยจากการใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรืออินทรีย์เคมีหรือปุ๋ยเคมีนะครับ อาการก็จะเป็นคล้ายๆกัน ผมสังเกตดูหลายๆต้นดูเหมือนจะเค็มสารเคมีนะครับ ก็ยังไม่สามารถฟันธงได้ว่าเป็นปุ๋ยเคมี แบบไหนอย่างไร หรือปุ๋ยอินทรีย์หรือ อะไรนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมนะครับ ถ้าเป็นใบแบบนี้นะครับ ตามที่ประสบการณ์เนี่ยปลายใบไหม้อย่างนี้นะครับ จะเกิดการเขาเรียกว่า คือปุ๋ยเกินนะครับ เป็นปุ๋ยเกิน ปุ๋ยมันเกินมันเยอะเกิน บางทีปุ๋ยไม่ได้ใส่เกิน แต่ว่าใส่อย่างอื่น ก็เกินได้เช่นกันนะครับ ตามที่ผมเคยทำการทดลองให้กับเพื่อนสมาชิกดูนะครับ ในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็น อาหารเสริม หรือไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมน ทั้งหลายทั้งมวลนะครับ หรือจะเป็นสาหร่ายอะมิโนนู่นนี่นั่น พอใส่เข้าไปทางดินหรือฉีดทางใบเนี่ย กรณีที่เข้มข้นมากเกินไปเนี่ยก็จะออกอาการนะครับ อันนี้ก็เนี่ยถ้าเป็นแพทเทิร์นอย่างนี้คือเกิดจาก ฝีมือเราทำเองนะครับ เกิดจากฝีมือเราทำก็หมายถึงว่าอาจจะใส่ปุ๋ยเยอะเกินไป หรือฉีด เคมีเยอะเกินไปเนี่ยครับเนี่ยโดยภาพรวมจะเป็นประมาณนี้ เพราะว่าเราต้องการให้มันงาม เพราะเราต้องการให้มันสวย นะครับ ก็ทุเรียนปลูกใหม่นะครับ ย้ำว่าต้นสูงประมาณ 2 เมตรนะครับไม่ถึง 2 ปีนะครับ ไม่ถึง 2 ปี แต่ซื้อมาต้นใหญ่นะครับ ใน เขาเรียกว่าในเข่งนะครับในเข่ง ก็ราคา 2,000 ก็สูง 2 เมตรประมาณนั้น แต่เรามาเลี้ยงต่อนะครับมาเลี้ยงต่อว่าเราจะเลี้ยงเขาต่อได้ หรือไม่แบบไหนอย่างไรก็ต้องมาดูพอดีเห็นต้นนี้นะครับใบแก่จัดใบตันนะครับแล้วก็มียอดถ้าอย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย ที่มียอดอ่อนนะครับเนี่ย ถ้ามียอดอย่างนี้ถือว่ารากเดินนะครับ แต่ถ้าใบตัน แล้วยอดไม่ถอดนะครับอันนี้ถอดนะครับ ถ้าอย่างนี้ใบเดินยอดเดินรากเดินอันนี้ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าใบตันตันแล้วไม่ถอดนะครับ ไม่ถอดยอดไม่ถอดยอดไม่มีอะไรขยับเลยรออย่างเดียวก็คือรอใบแก่จัดพอใบแก่จัดแล้วก็เหลืองบางใบเหลือง แล้วก็ร่วงนะครับพอร่วงเสร็จ ยอดไม่ขยับแล้วสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเหลือแต่กิ่งก้านนะครับเพราะยอดไม่เดินถ้ายอดไม่เดินเนี่ยก็จะมีปัญหา นี่คือ ถ้าเป็นยอดขยับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นเขี้ยวงูนะครับเป็นเขี้ยวงูถ้าเป็นลักษณะนี้โอเคแต่ว่าในเรื่องของ ธาตุอาหารถ้าตามนี้น่าจะเป็นเชื้อราลงนะครับเชื้อราลงก็จะเป็นในลักษณะที่เป็นจุดนะครับ เนี่ยดูตามใบนะครับใบจะคือใบไม่สะอาดนะครับหน้าใบไม่สะอาดจะเป็นเชื้อรานะครับ แล้วถ้าเป็นกรณีใบเหลืองๆนะครับเหลืองแต่เหลืองไม่มากนะครับเหลืองที่ใบแก่เนี่ยส่วนมากมักจะ มันเกิดผลกระทบจากการใส่ของ ทางดินนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือจะไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารนู่นนี่มันเกินมันจะออกเหลืองๆแบบนี้นะครับเท่าที่ มีประสบการณ์ในเรื่องของการใส่ทางดินนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับจะคล้ายๆกันแต่ถ้าเหลืองใบอ่อนนะครับถ้าเหลืองใบอ่อนเหลืองยอดอย่างเดียวนะครับเหลืองใบอ่อนเหลืองยอดอย่างเดียวส่วนมากก็จะขาด เขาเรียกว่าขาดธาตุจุลธาตุนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุเหล็กธาตุ ในเรื่องของ ธาตุซิงค์สังกะสีนะครับ ถ้าเป็นยอดเหลืองๆนะครับแต่นี้ยอดไม่เหลืองแต่เหลืองโดยภาพรวมอย่างนี้เป็นเชื้อรานะครับเพื่อนสมาชิก ถ้าสวนอย่างนี้ขออนุญาตเด็ดใบสักนิดนึง นะครับขออนุญาตใบเดียว นะครับเนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเป็นราสนิมนะครับเนี่ยราสนิมเข้าทำลายใบพอเข้าทำลายใบจะทำให้คลอโรฟิลลดหายไปนะครับเนี่ย พอคลอโรฟิลหายปุ๊บ พออาหารที่ยอดออกมาเนี่ยจะไม่มีคลอโรฟิลที่จะไปเลี้ยงยอดอย่างนี้ควรระวังนะครับต้องเป็นเชื้อราทั้งเชื้อราทาง ทางดินด้วย เชื้อราทางใบด้วยนะครับ อันนี้เพื่อนสมาชิกต้องหมั่นสังเกตนะครับเนี่ยเพื่อนสมาชิกลองดูนะครับเนี่ยเชื้อราทางใบจะเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าราสนิมนะครับราสนิม มันจะมีจุดดำๆเหมือนสนิม สนิมกินเหล็กนะครับ จะเป็นประมาณนั้น อันนี้ก็เกิดความชื้นทางดินนะครับ แล้วที่เป็นราสนิมอย่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทางยอดใบด้วยนะครับ ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้ หนึ่งดินชื้นจัดนะครับ คืออาจจะไม่โฟน้ำไม่โฟอากาศสองในเรื่องของเชื้อราเข้านะครับ อาจจะไม่ได้เติมในเรื่องของเชื้อรานะครับ ประมาณนี้ โดยสภาพโดยทั่ว ๆ ไปจะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่ในเรื่องของ ดูตามสภาพใบสภาพลำต้นนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ถามว่าโคกตรงนี้เนี่ย มีความชื้นได้อย่างไร เพราะว่าตรงเนี้ยมันระบายน้ำก็จริงนะครับ แต่ว่าดินจริงๆอ่ะดินลึกๆอ่ะ นะครับ ดินที่ดินแรก ๆ ที่เรา นำเข้ามาเทอ่ะมันอาจจะเป็นดินมันปูนะครับ มีความชื้น แต่ว่าดินหินที่เราเอามาเสริมโคกที่หลังเนี่ย มันจะเป็นดินหินแล้วโฟน้ำโฟอากาศก็จริง แล้วมองข้างนอกเนี่ยมันจะแห้งนะครับ ตัวนี้ควรระวังนะครับ มันจะดูแห้งๆครับ ดูแห้งๆดูเหมือนกับ คือมันขาดน้ำนะครับ แต่เราก็จะยิงน้ำถ้าเราเห็นเฉพาะด้านหน้าเนี่ย คือเราจะยิงน้ำอย่างเดียว แต่ข้างล่างมันมีความชื้น มีโอกาสจะเป็นเชื้อรานะครับ ถ้าเราไม่กำจัดเชื้อราทางดินนะครับสำคัญมาก อันนี้ดูตามสภาพแล้วจะเป็นเชื้อราเข้าทั้งทางดินและทางใบ เพื่อนสมาชิกครับในส่วนนี้นะครับจะ แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนสมาชิกที่ติดตามผมมาหลายปีนะครับ ในเรื่องของในช่วงของฤดูฝนนี้นะครับ ขอให้ดูแลในเรื่องของรักษาเชื้อรานะครับ ผมดูแล้วนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงถ่ายสวนถ่ายคลิป ให้ แชร์ประสบการณ์นะครับว่า ช่วงนี้นะครับในเรื่องของเชื้อราเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราทางดิน ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราทางใบนะครับ เนื่องจากอากาศเนี่ยมันมีความชื้นจัดนะครับ บริเวณรอบๆเนี่ยมันมีอากาศชื้นจัด แล้วก็ในดินก็ชื้นจัดนะครับ แล้วก็ฝนตกทีๆฝนบางทีก็ลินไม่แรงนะครับ แต่ว่าลงทุกวันบางทีก็วันเว้นวันอย่างนี้เป็นต้น โอกาสที่จะเกิดเชื้อราเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูงมากเลย ในส่วนที่ของเพื่อนสมาชิกนะครับ ถ้าเป็น โคนรกๆควรจะทำให้สะอาดอย่างนี้ถูกแล้วนะครับ อันนี้ทำถูกที่สุดแล้ว เพราะว่าในช่วงของฝนตกนะครับ มีความชื้นจัดนะครับ ควรที่จะทำโคนให้สะอาดประมาณนั้น ถ้าคุมได้ก็ขอให้คุมห่างๆแต่ว่าในโคนใกล้ๆอย่างนั้นนะครับ ไม่ควรที่จะกบนะครับ เพราะว่าเขาต้องการแสงแดดเขาต้องการอากาศอย่างนี้เป็นต้น แล้วแสงแดดอากาศยังไม่เพียงพอสิ่งที่จะเติมให้เขาได้ก็คือในเรื่องของไตรโคโดมาเป็นเชื้อรานะครับ ก็เสริมเติมนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ที่สวนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนสมาชิกนะครับ เสริมเติมในเรื่องของเชื้อราไตรโคโดมานะครับ จะต้องราดในกรณีทุเรียนเล็กนะครับ ย้ำนะครับ ทุเรียนปลูกใหม่ตั้งแต่ เริ่มปลูกยันจนถึง 3 ปี 4 ปีก่อนจะมีผลผลิตนะครับ ควรราดที่โคนในเรื่องของไตรโคโดมานะครับ ในเรื่องของเชื้อรา ถ้าเราไม่ดูแลอาการมันจะเกิดอย่างนี้ครับเพื่อนสมาชิกเนี่ยมันจะเกิดประมาณนี้นี่เป็นสาเหตุเชื้อรานะครับ อย่างเงี้ย เป็นเชื้อรา ถ้าอย่างนี้นะครับไม่ได้เกิดจากเขาเรียกว่า พวกหนอนแมลงนะครับ ถ้าหนอนแมลงมันจะเป็นทั้งหมดนะครับเนี่ยมันจะเป็นทั้งหมดนะครับ แต่นี้เป็นกิ่งต่ำๆนะครับเนี่ยเป็นเชื้อราตัวนี้ก็หักแล้วเนี่ยเป็นฟิวซาเรียมเข้านะครับอย่างนี้เป็นเชื้อราเข้าทางกิ่งด้วยนะครับ แล้วก็เข้าทางรากด้วย นี่คือเชื้อราให้ระวังมากที่สุดเลยนะครับ ในช่วงนี้ นะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวได้มีโอกาส ก็วันพรุ่งนี้ก็คุยในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของการดูแล ในเรื่องของ เชื้อราทางดิน เชื้อราทางใบ อาการเป็นแบบไหนอย่างไร ดูแลใส่ใจรักษาอย่างไร แล้วก็ในเรื่องของเพลี้ยนะครับแมลงหนอนนะครับ ว่าอาการแบบไหนเป็นหนอน อาการแบบไหนเป็น เชื้อรานะครับ แล้วจะป้องกันแบบไหนอย่างไร ก็ฝากติดตามในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บ่ายๆของวันอาทิตย์วันที่ 10 สิงหาคม 2568 ไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ